โต๊ะ แล้วก็จะมีกะปิไทยค่ะ 1/8 นะคะ แล้วก็จะมีพริกป่นค่ะ พริกป่นนี้แล้วแต่ชอบด้วยจ้าเด้อ จะประคำก็จะใส่ครึ่งช้อนโต๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวคลุกจ้า เพิ่มถั่วลงไป แซ่บ
จ้าเด้อ ส่วนน้ำตาล น้ำตาลทราย แล้วก็ นี่ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรส ผงชูรสแล้วแต่มักเด้อจ้า 1/4 ช้อน 3 ช้อนโต๊ะ ซอสพริก 3 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 4 ช้อนโต๊ะ เยอะหน่อย
เปลี่ยนภาชนะคลุกมาสามอย่างแล้วจ้า มันน้อยโพด
ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีกะปิไทยค่ะ 1/8 นะคะ แล้วก็จะมีพริกป่นค่ะ พริกป่นนี้แล้วแต่ชอบด้วยจ้าเด้อ จะประคำก็จะใส่ครึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ เดี๋ยวไปเอาน้ำตาลทรายแดงค่ะมาผสมเข้ากันแล้วก็นำไปเคี่ยวจ้า ส่วนผสมทั้งหมดอยู่ในนี้แล้วนะคะ เราจะนำไปใส่หม้อ
ก๋วยเตี๋ยวคลุกจ้า เพิ่มถั่วลงไป แซ่บ
ค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ซอสฝาเขียว 3 ช้อนโต๊ะ ซอสแม็กกี้ ก่อนนี่ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรส ผงชูรสแล้วแต่มักเด้อจ้า 1/4 ช้อน ก่อนนี่ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรส ผงชูรสแล้วแต่มักเด้อจ้า 1/4 ช้อนนี่ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรส ผงชูรสแล้วแต่มักเด้อจ้า 1/4 ช้อน
แก๊สจะหมดจ้า ทันบ่น้อ
มาจ้ามื้อนี้จะมาทำซอสคลุกก๋วยเตี๋ยวนะคะเนาะ ส่วนประกอบนะคะลูกจะประคำจะทำกินเองค่ะ ก็จะมีน้ำเปล่า6ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ
แก๊สจะหมดจ้า ทันบ่น้อ
เสร็จแล้วเราก็ น้ำตาลทรายแดงนะคะเดี๋ยวเอาน้ำตาลทรายแดงค่ะมาผสมเข้ากันแล้วก็นำไปเคี่ยวจ้า ส่วนผสมทั้งหมดอยู่ในนี้แล้วนะคะ เราจะนำไปใส่หม้อ มาจ้ามื้อนี้จะมาทำซอสคลุกก๋วยเตี๋ยวนะคะเนาะ ส่วนประกอบนะคะลูกจะประคำจะทำกินเองค่ะ ก็จะมีน้ำเปล่า6ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ เรียบร้อย โต๊ะแล้วก็จะมีกะปิไทยค่ะ1/8นะคะ แล้วก็จะมีพริกป่นค่ะพริกป่นนี้แล้วแต่ชอบด้วยจ้าเด้อจะประคำก็จะใส่ ครึ่งช้อนโต๊ะ มาเคี่ยวกันค่ะเคี่ยวให้พอเดือดก็ยกลง ต้องคนให้ตลอดนะคะ คนตลอดค่ะ งานนี้ค่ะ ตอนนี้ ซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรส ผงชูรสแล้วแต่มันด้วยจ้า1/4ช้อน3ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ซอสฝาเขียว3ช้อนโต๊ะ ซอสแม็กกี้ นี่ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรส ผงชูรสแล้วแต่มักเด้อจ้า1/4ช้อนนี่ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรส ผงชูรสแล้วแต่มักเด้อจ้า1/4ช้อน
ก๋วยเตี๋ยวคลุกจ้า เพิ่มถั่วลงไป แซ่บ
มาจ้ามื้อนี้จะมาทำซอสคลุกก๋วยเตี๋ยวนะคะเนาะส่วนประกอบนะคะคุณจะประคำจะทำกินเองค่ะ ก็จะมีน้ำเปล่า6 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ ก่อนนี่ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรส ผงชูรสแล้วแต่มักเด้อจ้า1/4ช้อนเคี่ยวกันค่ะ เคี่ยวให้พอเดือดก็ยกลง ต้องคนให้ตลอดนะคะ คนตลอดค่ะ งานนี้ค่ะ
เปลี่ยนภาชนะคลุกมาสามอย่างแล้วจ้า มันน้อยโพด
3 ช้อนโต๊ะ ซอสพริก 3 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 4 ช้อนโต๊ะเยอะหน่อยเด้อ ค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ซอสฝาเขียว 3 ช้อนโต๊ะ ซอสแม็กกี้ 3 ช้อนโต๊ะ ซอสพริก 3 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 4 ช้อนโต๊ะเยอะหน่อยก่อนนี่ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรส ผงชูรสแล้วแต่มักเด้อจ้า1/4ช้อน ก่อนนี่ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรส ผงชูรสแล้วแต่มักเด้อจ้า1/4ช้อน เรียบร้อย 3 ช้อนโต๊ะ ซอสพริก 3 ช้อนโต๊ะ